อ๋อเลี้ยงขายก็มี สี่ห้าแสนอย่างนี้ไหมครับหรือยังไง
ไม่ถึงหมื่นสี่ห้าหมื่น
อ๋อสี่ห้าหมื่นเท่ากับวัววัวแพงกว่าใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วทำไมดูในไอ้ บางที่ที่มันซื้อเนาะ
ตัวม้าม้าเทศเป็นแสนอ่ะ
อ๋อน้ำม้าใหญ่เนาะ
ปากล้านเออม้าเทศ
อ๋อ
ร้อยเจ็ดแปดสิบต้น
อันนี้คือม้าไว้ใช้งานเนาะ
ครับผมม้าไทยม้าพื้นบ้าน
อ๋อครับครับครับ แสดงว่าในลำปางก็มีคนเอ่อเลี้ยงไว้ขายเยอะอยู่นี่ แต่มันมันมันให้ลูกนานๆทีให้ลูกไหมครับยังไงมันไม่เหมือนวัวเนาะ
ตัว
วัวปีละครั้งใช่ไหมครับแต่อันนี่มันคือ อ๋อปีละครั้งเหมือนกันเหรอครับ อ๋อ บ้านผมไม่มีอ่ะ เพราะบ้านผมอยู่นครพนมไม่มีม้าแล้วครับ
วัว
ไม่มีมีแต่วัวครับ
จังหวัดอะไรนะ
นครพนมครับผม
จังหวัดนคร
โอ้ย
นครพนม
จะมาที่ตำรวจ
บ้านผมมีแต่พญานาคครับบ้านผมนะ ม้าไม่มีครับ
ไม่ได้ของอะไรก็ทำงาน
มันจะเป็นสำนักงานอะไรสักอย่าง นี่นะครับ ระวังกิ่งไม้ร่วง
กรมป่าไม้ กรมป่าไม้ สมาคมรถม้ารถม้าลำปาง เออถ้ามันเป็นคนไม่ได้ก็ดี
เออ เนี่ยตรงเนี้ย อะไรนะ อะไรชุมชนท่ามะโอ วันวันหนึ่งได้หลายรอบไหมครับนะ
เที่ยวสองเที่ยวเนี่ยครับ
อ๋อทุกวันนี้เริ่มเงียบแล้วเนาะ
ครับผม
แต่ก่อนก็คือ
โอเค มาสี่ห้าเที่ยวได้อยู่
อ๋อครับ ต้องเป็นตามคิวเหมือนวินมอเตอร์ไซค์ไหมครับ
ครับตามคิว
อ๋อ อืมนี่นะครับถ้าเกิดบ้านเท่ากับไปท่ากันเนาะแต่แถวโซนโซนทางเชียงสูงอะเนาะ
อืม
จะเป็นเก่าๆอย่างนี้อยู่ ว่างเวียกว่างงานครับมานั่งรถมาเล่นครับ ไม่รู้จะกลับถึงบ้านเมื่อไหร่ครับยังชิลอยู่เลย ปกติเขาต้องต้องต้องเลือกไหมครับว่าตัวผู้หรือตัวเมีย
ก็แล้วแต่เรา เราจะใช้ตัวเมีย
ก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้อยู่
อ๋อ
ค่ะนั่งรถม้าชม สองสะพานนะคะ สะพาน
มาลำปางต้องนั่งรถม้านะครับนี่มีกระดิ่งด้วยนี่ มีเสียงแตรด้วยครับ โทษครับเอ่อสองพ่อลูกอยู่ข้างหน้าครับ คันนู้นจะหนักหน่อยนะครับคันข้างหน้า มุมนี้สวยครับมุมนี้ ทั้งเมืองมีอยู่สองตัวครับกระแดงกระแดงกระแดงอยู่ครับ
ได้ปะ
ได้พี่ถ่ายวิดีโออยู่ แสงได้พอดีเลยตรงนี้ชัดแจ๋ว